สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังค์พารวยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะสำหรับเอ่องวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขของแม่จ่อยนะคะแอดไม่ได้เอ่อเดินทางมาติดตามตัวเลข วันนี้แอดมีโอกาสมาติดตามตัวเลขมาฝาก FC นะคะ ตัวเลขแนวทางของแม่จ่อยนะคะ มาถึงบ้านแม่จ่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพา FC ไปติดตามรับชมตัวเลขของคุณแม่นะคะ ได้ยินข่าวว่าคุณแม่เป็นคนค่อนข้างฝันแม่นนะคะ งวดนี้คุณแม่ฝันจะได้ตัวไหนนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังด้วยกันเลยนะคะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ส
ะ
แม่
วัสดีครับ
คุณแม่สวัสดี
จอยสวัสดี
แม่จอย
ค่
ครับ
ครับ สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะแม่
ครับ
สวัสดีจ้ะ
จอยสวัสดีค่ะ
ให้บ่าวแอมเป็นคนถาม
อุ้ยครับเจตังสัมผัสเลยครับเพิ่นฟันแม่นอยู่เด้ครับ
ค่ะ แม่นบ่
ครับ
โอ้บ่ได้มาหาแม่โดนแล้วแม่เป็นจั่งใดสบายดีเนาะ
จ้า สบายดีอยู่ลูก
คือได้ยินข่าวว่าฝันแม่นเนาะ
จ้า
ส่วนมากพระครับสิมาบอก
อืม
พระที่มรณะไปแล้วครับ
เออว่าสิมาบอก
ก่อนหน้านี้
บอกเข้าสามงวดซ้อนครับ
ก่อนหน้านี้เคยทายอ่าคุณแม่เกี่ยวกับตัวเลขของพระธุดงค์แม่นบ่แม่
ครับอืม
แม่น
แม่นบ่
ครับผม
แม่น
บัดนี้งวดนี้ได้แม่เป็นจั่งใด
งวดนี้ฝันเห็นพ่อ พ่อเลาเสียแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะแม่
คันฝันเห็นเลานี่มัน มัน มันสิออก
เพิ่นมาจั่งใดครับ
5995
เพิ่นมาจั่งใดครับมาบอก
เพิ่นมาคือจั่งสิแบ่งมรดกให้นี่ล่ะมาในฝันนั่นนะ
ค่ะแม่
โอ้เขาจะแบ่ง
โอ้ใจ
โอ
สมบัติให้บ่ครั้บ
แม่น แบ่งที่แบ่งทาง
ค่ะแม่
บัดนี้ก็ว่าบ่อยากได้ดอกบ่อยากได้ก็ต้องเอา เอาเบิดซุคนเพิ่นว่า
ครับอืม
ค่ะ
ฝันเห็นเพิ่นน่ะ
อ้าว
แล้วฝันเห็นเพิ่นคุเทื่อมันสิออก อายุเพิ่นเก้าห้า
เก้าห้า
อืมถ้าฝันเห็นเพิ่นแม่นบ่
แต่มัน แม่น ออกคุเที่ยว มันสิออกห้าเก้าเก้าห้านี่ล่ะ
ค่ะ อื
ตอนนี้มันเสียชีวิตหรือบ่ครับ
ม
แม่น
อืม
เสียมาโดนล่ะ
อ๋อ
ตอนเลาเสียนั่นเลาได้อายุเก้าสิบห้าปี
ครับ
ฝัน เพิ่น อื้อ ว่าสิแบ่งสมบัติให้เพิ่นว่าก็บ่อยากได้ของเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าให้เบิดซุคนเพิ่นว่าบ่เอาบ่ได้เพิ่นว่า
ค่ะ
ต้องเอาเพิ่นว่า หรือเพิ่นมาบอกโชคบ่ว่าบ่ฝันเห็นเพิ่นโดนแล้วนะ
ค่ะ อืม
ปกติแม่ฝันเห็นเพิ่นบ่อยบ่แม่
บ่ บ่ค่อยฝัน
อืมโดนๆค่อยฝันแม่นบ่แม่
แม่น โดนโดนจั่งฝันเห็นเพิ่น
ครับ
เพิ่นมาบอก
ส่วนมากจะออกอายุเพิ่นจะบ่ครับ
แม่นออกอายุเพิ่น
อืม
ถ้าฝันเห็นเพิ่นนี่ออกอายุเพิ่นเลย
ครับ
อายุเพิ่นเก้าสิบห้าบ่แม่
แม่น
อ๋อ
เก้าสิบห้า
อายุเก้าสิบห้านะคะท่านผู้ชม
เก้าสิบห้า
โอ้อายุเนี่ย
อืมอายุ
เออ
เกือบร้อยนะครับ
หลายเนาะ
เก้าสิบห้าปี แต่
อืม
นี่ล่ะกลับเอาเก้าห้าห้าเก้านี่ล่ะฝัน
อืม
แต่ว่าเพิ่นสิแบ่งแต่ แต่ในอันนั้นเพิ่นว่า หรือมันสิเป็นลางบ่เพิ่นว่าแบ่งมันก็สิได้อยู่ตั่วผู้ละยี่สิบเพิ่นว่า
อืมแบ่งจั่งใดล่ะบัดนี้แบ่งแบบใดน้อบาดนี้
เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะจัก จักเพิ่นสิว่าจั่งใดหรือมันสิเป็นลางบ่
เก้าห้าห้าเก้า
บ่เพิ่นแบ่งว่าสิได้อยู่แต่ว่าผู้ละ20ก็
วะ
โอ
20นี่สิ้เป็นลาง
โอ
น้อ
แม่นบ่ความหมายของแม่จ่อยว่า
้
แม่น
เก้าห้าห้าเก้าบัดนี้เป็นบน
แม่น
อายุเพิ่น
ยี่สิบนี่สองศูนย์ศูนย์สองนี่ เป็นล่างสิบ่คะแม่
เป็นลาง อื
แม่น
ม
คันมักสามตัวก็เอาสี่ใส่
เอาสี่ใส่
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้า
อืมสี่เก้าห้า
มันสิเป็นจั่งซั้นล่ะ จั่งว่า
เป็นหยังเลขสี่มาใส่แม่
มักเอง
โอ้ตัวตัว
อ๋อ อีแม่มัก
แม่เป็นคนมักเลขสี่
อ้าว พี่น้องก็อันนี้เนาะ มารวมกันหรือมันสิเป็นอันนี้บ่พี่น้อง
อื
คิดว่าหั้นนะคิดว่าหรือมันสิเป็นจั่งซี้
ม อืมครับ
แสดงว่า
บ่
อืม
แม่จับใส่เอง
แม่น ตัวสี่นี่จับใส่เอง
จึงว่าให้เป็นหลักร้อย
อืม
อืม
ค่ะ
จับใส่เอง
ส่วนมากนี่แม่ก็ได้จากความฝันบ่คะที่ว่าฝันแม่นนี่แหม
แม่น ความฝัน ฝัน ตอนฝันว่าพระเพิ่นมาบอกหั้นนะ แต่ซุนี้ฝันเห็นพ่อ
อืม ฝันเห็นพ่อ งวดนี้ฝันเห็นพ่อ
แม่นฝันเห็นพ่อ
พระธุดงค์นี่บ่ได้มาโดนแล้วบ่แม่
แม่น บ่ได้มาโดนแล้ว บ่ฝันเห็นเพิ่นโดนแล้ว จั่งว่าบ่บ่อันนี้
ถ้าหลวง หลวงพ่ออยู่วัดที่เพิ่นเคยมาบอกนี่ที่เพิ่นเป็นห่วงหมา
ก็บ่เห็น
บ่เห็นบ่
บ่เห็นเพิ่น แม่น บ่เห็นเพิ่น ผู้เพิ่นเลี้ยงหมาหลายหลายก็บ่ฝัน
เพราะว่าหลวงพ่ออยู่วัดนี่ที่เพิ่นมรณภาพลงปีกายนี่แม่นเด้เพิ่นมาบอก
ค่ะ
แม่นเออแม่นอยู่
สามงวด สี่งวด
นั่นแหล้วว่าสิมาตามเลขพระธุดงค์แต่ว่าแม่บอกว่าได้เลขของพ่อ
ก่อนจะสิ้นปีนั่น หลวงพ่อหลวงพ่อ
เออหลวงพ่อ
ก็ถือว่าในฝันคือเก่าเนาะส่วนมากแม่จะแม่นกับไอ้เลขความฝันสิแม่นบ่คะแม่
อยู่วัด อืมแม่น
แม่นแม่น ฝัน มีแต่ฝันน่ะ
เป็นตัวเลขความฝัน
แต่ว่าฝันเห็นพ่อน่ะ บ่ฝันเห็นเพิ่นโดนแล้ว หรือเพิ่นมา สิมาให้โชคบ่วะ
อืม
ห่ามันเข้าเนาะ ก็ลองเบิ่ง
ค่ะ
แต่ว่าพระบ่ บ่ อั่น บ่ฝัน
บ่ฝันโดนแล้ว
บ่ฝัน แม่น บ่ฝันสองวีกสามวีกนี่ล่ะ บ่ฝันเห็นเพิ่น หรือบ่ทันได้ไปเฮ็ดบุญบ่วะ
แต่ก่อก็ไปวัดเพิ่นนำมาเลยเนาะแม่จ้อยเนาะ
แม่นนำมานี่ก็สิบุญบ้านติ
ค่ะ
อือ
มื้ออื่นนี่
แม่น
มื้อแลง มื้อแลงนี่ก็มีหมอลำ
อ
มื้ออื่นนี่เป็นืมื้อโฮมเพิ่นเพิ่นว่า
ม โอ้ว่าซั่นเพิ่นค่างานอยู่ซั่นเพิ่นบ่ได้
ครับ
แม่น
มานี่
ครับ
คือสิคางานเพิ่นนั่นน่ะเนาะ
ค่ะ
จั่งว่า <laughs> วุ่นวายกับงานในวัดเพิ่นอยู่ ก็เป็นเนาะ จั่งว่าบ่ทันได้มาบอก เทิงบ่ทันได้ไปวัดนะ รอบนี้บ่ทันได้ไปวัด
ค่ะแม่
อื
จ้ะ ก็ลองลองเบิ่ง
ม
ลองลองเบิ่งดอกแม่
แม่น
ให้ FC ลองเบิ่งเนาะ
จ้า
แต่ว่าโดยส่วนตัวของแม่นี่แม่ก็มั่นใจอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืมค่ะแม่
ถ้าฝันเห็นพ่อมันสิเข้าเลย
ค่ะ
ห้าเก้า
เพราะว่ามันเคยเข้า
ห้าเก้าเก้าห้าอือ
ห้าเก้าเก้าห้า
มันเคยเข้ามาแล้วแม่นบ่
อืมกลับเอา แม่น
พ่อเพิ่นมักไอ้โชคเสี่ยงโชคอยู่บ่ค่ะ
เพิ่นก็เล่นอยู่เดะล่ะ
อ๋อ
แนวเฒ่าโบราณเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เล่นอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็เล่น อันนี้ล่ะ
เพิ่นต้องมาให้โชคแล้วเพิ่นจั่งมาเข้าฝันแม่เนาะ
แม่น
ถ้าแม่อ่าพระธุดงค์มาเข้าฝันก็จะเป็นเลขพระธุดงค์แต่ว่างวดนี้เลขของพ่อมาเข้าฝัน
ที่ว่า แม่น
ก็สิเป็นเลขของคุณพ่อเนาะค่ะเนาะ
จ้า เลขพ่อ
อ่ะเป็นตัวเลขแนวทางค่ะ
ครับ บาดนี้5995นี่มักที่สุดเนาะครับคุณแม่เนาะ
แม่น
ชื่นชอบที่สุด อันเป็นจั่งใดครับเจ้าแม่นางกวักมาบอกบ่ครับ
แม่น เจ้าแม่นางกวักบ่
ครับเพิ่นมาหาบ่
เพิ่นก็ฝันเห็นเพิ่นอยู่เดะล่ะนางกวักก็ดี
โอ้ครับ
ก็ฝันเห็นเพิ่นอยู่
เพิ่นมาว่าแนวใดครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
มื้อนั้นเลากล้วยขึ้นหิ้งเพิ่นก็บอกอยู่
โอ้เพิ่นบอกตัวใดครับ แนวใดครับ
หรือเพิ่นสิบอกเลขบ้านบ่วะ
ครับ เอากล้วยขึ้นหิ้งพระ
อืม
แม่น
เอากล้วยจักหน่วยล่ะครับขึ้นหิ้งพระเป็นหวีหรือเป็นหน่วย
หวีหนึ่ง หวีหนึ่ง
หวีหนึ่ง
ค่ะ
แม่น
อืมครับคุณเจ้าแม่นางกวักอยู่พุ่นครับ
เพิ่นสิบอก อั่น
โอ
เลขบ้านก็เป็น้เนาะ
ครับเพิ่นมาหาแนวใดครับ คุณแม่
มาเข้าฝันเพิ่นว่า เบิ่งอยู่กกเสา อั่น อีกเด้อรอบนี้เพิ่นก็ว่าจั่งซั้น
เลขอยู่กกเสา
ห่วย
แม่น นะ
ครับ
ต้นเสาน่ะ
เจ็ดเก่าออกมาได้ครับเจเจ
นั่น
เจ็ดแปดเก้า
ตังครับพี่บุญธรรม
ครับ
นั่นเบื้องนั่นมัน
เจ็ดแปดเก้า
นั่น
เป็นบ้านเลขที่ของแม่บ่ครับ
กับ ตัวเทิงนั่นอาจารย์ว่าให้ติดเลขตัวนั้นไว้
อันนั้น
มันสิมีโชคมีลาภเพิ่นว่า
ครับ
เลขนำโชค
ตัวเทิงนั่นอาจารย์มาแต่พู้น
ก็เลย ก็เลยเขียนไว้กกเสาเลย
เออ เพิ่นให้เอามาติดไว้ แต่ว่าเลขบ้านนั่นสอง
สอง
สอง
สองแปด
สามหก
สองแปดหก
หก
สองแปดบ่
สองแปดหกแม่น
ครับเลขแปดครับ
ค่ะ
อ๋อพอเที่ยงแนมไกลบ่ค่อยเห็นหง
สองแปดหก
อันนี้สิเป็นเลขของนางกวัก
แม่นางกวัก
แม่นตัวนี้เลขนางกวัก
แม่นางกวัก
เพิ่นบอกก็เข้าอยู่
อืม
รอบก่อนนั่นก็เข้าอยู่เคยอยู่
อืมเคยได้น้ำเพิ่นบ่แม่ เอางวดที่แล้วได้บ่ค่ะเลขนางกวัก
อั่น
หลายหลายงวดแล้วงวดงวดเจ็ดเก้าน่ะค่ะ
รอบรอบก่อนนั่น
บ่
งวดเจ็ดเก้า
เออ
ครับหมดเจ็ดเก่า
เจ็ดเก้านะเข้าเออ
เพิ่นบอกว่าจั่งใดงวดนั้นแม่
เพิ่นบอกว่าให้เบิ่งอยู่กกเสาเพิ่นว่า
โอ้
แล้วเป็นไง
อ๋อปรากฏ
อืมงวดนี้ก็บอกคือเก่า
ครับ
ค่ะ
เออ
หาไปเบิ่งกเสาคือ
อืม
ก็
เขาสิ
เก่า
ไปเบิ่ง
เบิ่งเอาตัวใดล่ะบัดนี้
มันมัน
เสา
มันมีอยู่สองชุด
มันหลายหางเดะ มัน มันสอง
ครับ
เลขเลขบ้านนั่นสองแปดหกเลขบ้านน่ะ
จังหวะอันแล้วแม่
ค่ะ
ครับ
แต่เลขนำโชคเพิ่น เพิ่นว่าเลขเจ็ดแปดเก้าเพิ่นให้เอามาติดไว้เอง
เลขนำโชคเลขมงคลจะเป็นให้ติดไว้ที่ต้นเสานี่เจ็ดแปดเก้า
จริงๆนะ
แม่นเลขมงคล
ส่วนบ้านเลขที่จะเป็นสองแปดหก
แปด แม่น
ให้ FC ฟัง
ครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีก
อืม
ครับ
ที่หนึ่ง
เออนางกวักเพิ่นก็นั่นล่ะ
เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งครับผม
ค่ะ
นางกวัก
ท่านผู้ชม
ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ
เนาะ
จ้า
แต่แม่จอยมักสุดใดครับ
มักบ่มักชุดนี้
นี่แม่สิให้วงตัวใดค่ะ
วงตัวใดคะเพราะมันหลายหาง
เก้าห้า
เน้นๆเข้าหาครับ
เก้าห้าอืม
กับสองศูนย์
เข้าหากับสองศูนย์โอเคเลย
คุณแม่ย้ำนะคะ ตัวเลขของคุณพ่อมาบอกนะคะ จะเน้นไปที่เก้าห้าแล้วก็สองศูนย์นะคะ
จ้านี่ล่ะมักมักตัวนี้
ครับ
ท่านผู้ชมเป็นเลขชอบนะคะ
ผู้ใดมักสามโตวก็เอาสี่ใส่หมดแม่
แม่น เอาสีใส่
อืมสี่เก้าห้านะครับ
ครับ
ค่ะ
สีเก้าห้า
อันนี้เลขในกกเสาเนาะครับ
เออต้นเสา
อ่ะครับ มีหยังอีกครับบาทนี่ครับ คุณแม่
ตุ อั่น เบิดเท่านี้แหล้วฝัน
โอ้ไปสไปซ่องเมืองเลข
อยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
ไปซ่องเมืองเลขเนาะครับบาทนี้ในกกเสาเนาะ
นั่นๆๆอยู่ต้นเสา
ครับขอบคุณครับครับ
ให้ให้แม่โซ่สะ
นั่นจ้า
ผมอ่ะอ่ะให้ให้
ก่อนเป็นหยัง โซ่สะก่อนเอาแป๊บหนึ่ง
เย่ตังก่อนครับ ขอบคุณครับคุณแม่
ขอบคุณค่
แม่โซ่ก่อน
ครับครั
ะ
จ้าจ้า
บผมเนาะ
จ้า
มาตั้งกี่ครับพี่
จ้า
มาเบิ่งตั้งกี่ก่อน
อ่ะ
ตัวเลขก็จะเป็น
เดี๋ยวจะสรุปตัวเลข
อ่ะโชว์ตัวเลขให้กับ
เก้าห้า
ให้อีกครั้งหนึ่งนะ
FC ได้อ่าดูนะคะ แล้วก็สำหรับท่านไหนที่เข้ามาก็แคปหน้าจอไว้ แม่เอ็นไปนิดนึง เอ็นนิดอ่ะโอเค
นี่ครับ FC
นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับตัวเลขของคุณแม่จ่อยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบาแอมมาส่งน้ำด้วยครับคุณแม่ล่าผม
16 กุมภาพันธ์
ยับลงเลยค่ะคุณแม่นบังหน้า
พศ
ตัวเลขครับ
ยับ
ห้ามโชคเลขนำโชคเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าบ้านเลขที่
2568 นะคะ 9 9 5 2 0 4 9 5 2 8 6 แล้วก็ 789 นะคะ
สองแปดหกสองแปดหกครับ สำหรับคลิปนี้เบาแอมมาส่งขอปิดคลิปเพียงสำเร็จเนาะครับเนาะ มื้อนี้ครับ FC เบาแอมมาส่งที่ตรงนี้
แม่ขอบคุณหลาย ๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับแม่จอ
สวัสดีครับ
จ้าจ้า
ยขอบคุณหลาย ๆครับ
จ้า
ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูตัวเลขนะคะ ที่ต้นเสานะคะท่านผู้ชมไปพี่น้องไปเบิ้งตัวเลขที่ต้นเสาเด้อพี่น้องนะคะ แม่นางกวักนะคะ ก่อนจะลงคลิปจะให้ดูตัวเลขนะคะ ที่ต้นเสานะคะ
แต่ผมเอาเองเห็นไหมผม
เอ่อแม่นางกวักบอกว่า
แม่ไปเดี๋ยวเอา
ให้มาเอาตัวเลขที่
ปิดเอง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ต้นเสานะคะตัวเลขที่ต้นเสาจะมีเจ็ดแปดเก้าแล้วก็สองแปดหก
มื้อนี้เบาแอมมาส่งเดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่จอยอีกครั้งหนึงครับ
นี่เด้อครับท่านผู้ชม
ที่
เจ็ดแปด
ตัวเลขของแม่
แม่จอย
เก้าแล้ว
จอย
ฝัน
ก็สอง
ประจำงวด
จอ
แปดหกนะค
วันที่ 16
ชีวิต
ะ
กุมภาพันธ์ 2568 เนาะ
ไปแล้วเนาะครับเนาะ ถ้า
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะใครเข้ามาติดตามก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ
เพิ่นก็ถามแล้วครับว่างวดนี้ว่าปู่อยู่วัดที่เพิ่นมรณภาพไป บอกเลขให้สามงวดสี่งวดมาบ่ยังบ่มาครับผมแต่แม่จอยว่า
ขอให้เฮงๆ ปังๆรวยๆนะคะยังไงก็ย้ำนะคะ
ก็แม่ แต่ว่าแต่งกันสมบัติให้แม่จอยได้ที่เนาะเพิ่นว่าให้เบิดทุกคนนั่นล่ะว่าซั่น
เจ๊ตังถ่ายคลิปนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะขอให้ FC ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
บ่ได้บอกผู้ละ 20 ว่าซั่นแม่จอยก็เลยว่ามันสิเป็นเลขลางบ่ 20 เนาะพี่
สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ